สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวจัดส่งให้ เอฟ ซี นะคะนี่นะหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ไปถึง เอฟ ซี เราใช้งานได้เลยนะคะ นะคะป้าแมวก็จะบางทีมันมันก็มี ใบไม้นะคะติดไปบ้างแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ป้าแมวก็เลือกไปไม่ให้ไม่ให้มีติดเยอะนะนี่นะคะ แบบนี้ เอฟ ซี เห็นว่าไม้ไม้แบบเนี้ยติดมาทำไมป้าแมวบางทีมันผุเนาะมันผุแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ขยำรวมกับ อันนี้มันเป็นกิ่งช้ำฉานะคะ เอฟ ซี ก็ขยำรวมไปกับ อ่า ปลูกต้นไม้เราได้เลยนะคะ ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ เป็นเป็นใบช้ำฉากิ่งของช้ำผาที่มันผุแล้วบางทีก็มีติดไปบ้างนะคะ เอฟ ซี ปลูกไปเลยค่ะ เอาปลูกไปเลยนะคะป้าแมวขายให้โลละสิบบาทจ้า ค่าส่งสามสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะ ถ้าไปทางก็ซื้อป้าแมว สักสิบโลนะคะ เอฟ ซี สิบโลหรือยี่สิบโลขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ เบอร์ป้าแมวค่ะ โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์จ้า กล่องหนึ่งบรรจุอยู่ที่สี่กิโลค่ะ พร้อมส่งก็คือเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งกล่องจ้า ค่ะ วันนี้ป้าแมวมีฮกหลง นี่นะคะ เอฟ ซี ฮกหลงกัดสีสวยๆเลยนะคะฮกหลงบุษบาค่ะมาเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี แล้วก็มีชายชนก้านแดงนะคะ นี่คือต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขาจะแดงสวยมากนะคะ แดงกระทั่งก้านเลยเนาะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้มีค่าส่งนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ปลายทางป้าแมวก็ขอเป็นหกสิบบาทนะคะ เอฟ ซี บางกระถางดินเยอะมากป้าแมวก็ ส่งกระถางบ้างบางทีก็ห่อตุ้มไปบ้างนะคะไหนมันหนักมากก็ขออนุญาตห่อตุ้มนะคะ เอฟ ซี เนาะ แต่ฮกหลงนี่ป้าแมวก็จะส่งยกกระถางไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่ห่อตุ้มนะนี่นะคะ ยกกระถางไปเลย มาฮกหลงกระถางนี้ก่อนค่ะ เอฟ ซี กระถางนี้นะคะ นี่ กอเต็มแบบนี้นะคะ นี่ป้าแมวตัดออกนะคะ ใบเขาไม่สวยตัดออกไปเลย เอฟ ซี ถ้าปลูกแล้วก็ตัดตัดเหมือนป้าแมวเลยนะคะนี่นะป้าแมวตัดแบบนี้เลย หรือจะตัดจำเลยก็ได้นะคะ นี่ออกหลอดมาใหม่แล้ว กระถางเนี้ยค่ะ มีอยู่สิบต้นนะคะ สิบต้น ป้าแมวขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะฮกหลงบุษบานะคะ นี่หายากค่ะ เอฟ ซี มันไม่ค่อยมีแล้วป้าแมวก็ไปเลาะหามาทุกบ้านทุกบ้านก็ไม่ไม่ค่อยมีจะมีแต่ฮกหลงแบบ ไม่ได้กัดสีเป็นพื้นนี้นะคะฮกหลงบุษบาเนี่ยไม่มีละคืออันนี้น่าจะเป็นสุดท้ายไหมนะคะ เอาไปกระถางละ สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้ป้าแมวขายถูกมากนะคะ ยกกอไปแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะกอสวยๆแบบนี้เลย นี่จ้ะ มีทั้งหมดมาให้อยู่สี่กระถางนะคะ เอฟ ซี มีทั้งหมดมาสี่กระถางค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี เลี้ยงชายชนนะคะ เลี้ยงแล้วแล้วเราก็เปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เขาได้ดินดี ปุ๋ยดี ไม่ว่าจะเป็นชายชนหรือบอนต้นอื่นๆนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนกระถางเขาทีแรกก็อยู่ในกระถางสี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นกระถางห้ากระถางหกนะคะ รากเขาก็จะเดินหากินอาหารกิน ได้ได้ดินทางทางเนี่ยค่ะนะคะ มันก็จะโตสวยแบบนี้เขาก็จะแตกกอออกมานะคะ นี่นี่ก็แทงหลอดมาใหม่แล้วนะต้นนี้นะคะ มีมีน้องออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะมีน้องออกมาแล้วนี่นะคะ ใช้ชนก้านแดงนะคะ เอฟ ซี นี่หลอดใหม่ก็มาแล้ว แดงอย่างกระทั่งก้านเลย นะคะ เนาะ นี่นะคะ แดงทั้งก้านเลยป้าแมวมีมาให้ ทั้งหมดสี่กระถางห้ากระถางนะคะ เอฟ ซี ห้ากระถางเนาะเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แดงนะคะ โตมาเขาก็แดงเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นี่หลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะ มีทั้งหมดมาให้ห้ากระถางค่ะชายชนนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สวยมากค่ะ เอฟ ซี เวลายิ่งโตใบยิ่งใหญ่แล้วก็เขาก็จะออกดอก เอฟ ซี ก็ลองเก็บดอกเขานะ ไปผสมกับ บอนที่เราอยู่ในบ้านเราค่ะ ดีไม่ดีจะได้บอนด่างสวยๆมานะคะ เมล็ดหนึ่งจะมีบอนสวยอ่ะ ไม่เกิน สิบสิบเมล็ดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นบอนเป็นลูกไม้แตกต่างกันไปนะคะ เอฟ ซี เนาะลองลองลองทำดูลองผสมดูนะคะมาต้นนี้ค่ะ เทพสายลุงอันนี้ด่างสวยมาก เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะในกระถางนี้มีสองต้น เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ ต้นนี้จะด่างสวยเลยนะคะ จันประกายดาวนะคะ เอฟ ซี เห็นนะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นบอนใบไผ่ค่ะ ต้นนี้สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี สีเขาจะเริ่มเริ่มมาแล้วนะคะ นี่อม เหลือบน้ำตาน้ำตาลแดงนะนี่นะคะ สวยมากค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ ชมพูทวีปเอาไปห้าสิบบาทค่ะ มีกระถางเดียว มณีนาลานะคะมณีนาลาด่างสวยๆเลยเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ มีน้องออกมาแล้วเนาะเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้า ส่วนต้นนี้มณีจันทร์ในกระถางเนี่ยเขามีสองต้นนะคะ เอฟ ซี มีสองต้นนะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะหนึ่งร้อยบาทอ่ะเดี๋ยวป้าแมวไล่หนึ่งร้อยบาทไปก่อนเนาะ หงสุวรรณเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสองฟอร์มกอนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ยักษ์ ยักษ์อะไรเนาะลืมชื่อเรื่อยเลยอันนี้ มหายมยักษ์ค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ยักษ์กุเปลันคู่ไปกับมหายมยักษ์นะคะ ในกระถางมีสองต้นค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ พญาพันวังค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ในกระถางมีสองต้นจ้ะ สีบุรีรัมย์ค่ะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีสองอันนี้เป็นยักษ์นะคะอันนี้เป็นยักษ์ สีบุรีรัมย์มีกระถางเดียวค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้หนุมานค่ะ ขออภัยค่ะ หนุมานนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยหนุมานเผากรุงลงกานะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ พรเจ้าสัวด่างนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มากระถางนี้ อะไรนะป้าแมวลืมชื่ออีกแล้วต้นนี้ ต้นนี้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลืมชื่อเนาะแต่เขามีชื่อค่ะเท้าทองอินใช่ไหม น่าจะเป็นเท้าทองอินนะคะต้นนี้นะ ค่ะอสงไขยนะคะ เอฟ ซี อสงไขยร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ เอฟ ซี หน้าสวยๆแบบนี้เลยนี่ไซส์ใหญ่นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะนี่นะคะหลอดใหม่ก็ด่างแล้วไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าป้าแมวส่งไปคืบเดียวไม่ใช่นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่นะคะดารานพรัตน์นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ เอฟ ซี ไปถึง เอฟ ซี แบบนี้เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะเลี้ยงนอกตู้เลยไม่ต้องไปเลี้ยงในตู้ก็ได้นะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องอบก็ได้หรือถ้า เอฟ ซี อยากจะอบให้เขาใบใหญ่แล้วก็แทงหลอด สวยๆขึ้นมาอีกก็อบได้นะคะนี่คือเป็นไม้นอกตู้นะคะ นะ อ่ะมาด้านนี้ค่ะทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอฟ ซี มีมาให้สามกระถางนะคะทรัพย์เจริญ ดารานพรัตน์อ่ะต้นนี้ ต้นนี้ด่างน้อยนึงเอาไปหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าความด่างเขาก็จะไม่แพ้กันนะคะนะเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาสีปาดนะคะ เอฟ ซี สีปาดเป็นฟอร์มกอนะนี่นะคะสีมา สวยนะคะสีปาดจะเป็นใบเรียวยาวนะ อีก มันจะมีสีปาดมัจฉานุนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ อีกต้นหนึ่ง จะชื่ออะไรนะใบเขาจะออกคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ เอฟ ซี จะสวยนะคะใบเขาจะยาวมัจฉานุนะใบเขาจะยาวมากนะคะใบจะยาวกว่าสีปาดนะคะมัจฉานุ เอาไปสองร้อยบาทนะคะฟอร์มกอนี้นะมีฟอร์มกอเดียวค่ะ มาด้านนี้ค่ะรักเอยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะรักเอยสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะรักเอยเนี่ยไม่ต้องไปอบนะคะไม่ต้องไปอบแล้วนะรักเอยในกระถางเนี่ยมีสองต้นมีนาลีบุรพาป้ายไปหนึ่งต้นนะคะสองร้อยบาทค่ะอันนี้สองร้อยบาทนะคะ ต่อมานางรากสดเทวีเนี่ยนะคะนางรากสดเทวีป้ายเขียวนะคะป้ายเขียวเป็นแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี มีค่าส่งห้าสิบบาทจ้า มีสองฟอร์มกอนะคะ นะคะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ป้ายเขียวเห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ไม่ได้ป้ายเขียวนะนะคะนี่ไม่ได้ไม่ได้ป้ายเขียวเนี่ยเขาจะป้าย ออกมาอย่างนี้ครึ่งนึงแต่อันนี้ป้ายเขียวเนาะ นะคะ แต่ว่าเขาก็ป้ายเหมือนกันนะคะละนางรักสดเทวีนะเป็นฟอร์มกอทั้งสองกระถางเลยนะคะกระถางใหญ่นะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ เอฟ ซี สองร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆนะคะมาแบ่งปัน เอฟ ซี เท่านี้ค่ะ เอฟ ซี ชอบบอนสีอะไรของป้าแมว โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี มากค่ะสวัสดีจ้า